สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะพาไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ สายสีชมพูซื้อตั๋วโดยสารยังไงเรา ไปดูกันเลยครับ ขึ้นมาแอดมินขึ้นที่สถานีแจ้งวัฒนะ14นะครับ ขึ้นมาที่ชั้นที่1นะครับ ไปที่เครื่อง จำหน่ายตั๋วเลยนะครับ กด เป็นจอสัมผัสครับกดที่หน้าจอได้เลยครับ ใส่ธนบัตรและเหรียญนะครับตามยอดเงินที่ขึ้นมานะครับ28 บาทนะครับวันนี้แอดมินก็จะไปที่สถานีวัดพระศรีนะครับ บางเขน รอสัญญาณนะครับ ใส่เหรียญเพิ่มอีกนะครับ28 บาท ใส่ได้หมดนะครับเหรียญบาทเหรียญ2 บาทเหรียญ5และเหรียญ10นะครับ เป็นเครื่องขายตั๋วขนาดใหญ่เลยนะครับ ครบแล้วนะครับได้แล้วนะครับตั๋วโดยสารเป็นการ์ดเหมือนบัตร ATM หรือเหมือนบัตรเครดิตนะครับ ขนาดเท่ากัน เดินเข้าไปในสถานีได้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้แตะนะครับประตูเปิดก็เดินขึ้นไปได้เลยนะครับ สถานีจะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับขึ้นมาไดเลื่อนขึ้นมาอีกนะครับถ้าใครขึ้นที่แจ้งวัฒนะ14สายสีชมพูนี่ก็เป็นรถไฟฟ้าใน กลุ่มของ BTS นะครับใช้บัตรได้หลายประเภทนะครับ หลักๆก็จะเป็นบัตรแรปปิดนะครับบัตรแรปปิดเติมเงิน ตอนนี้ก็ จะมี บัตร วีซ่านะครับ บัตรเครดิตนะครับสายสีชมพูนะครับ แต่ว่าสายสีเขียวนี่ยังเป็นบัตรแรปปิดอยู่นะครับ ถ้าใครซื้อเที่ยวเดียวก็ กดที่เครื่องได้เลยนะครับมีเครื่องจำหน่ายตั๋ว ขึ้นมารอสีชมพูเป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวนะครับโมโนเรล มีประตูกั้นนะครับที่สถานีนะครับ ประตูกั้น กับประตูรถก็จะเปิดพร้อมกันนะครับเมื่อรถไฟฟ้าจอด รถไฟฟ้าจอดแล้วนะครับ จะมีไฟกระพริบนะครับที่ประตูเปิดนะครับ พอคนก้าวลงก็เราก็ก้าวขึ้นนะครับ คนไทยตอนนี้ขึ้นรถไฟฟ้าเป็นระเบียบมากเลยนะครับ คือยืนรอเข้าคิวยืนรอหน้าประตูสองด้านนะครับ ไปแล้วครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนใหญ่จะเรียกว่า นมเย็นนะครับรถไฟฟ้าสายสีนี้ เป็นรางเดียวนะครับ ความรู้สึกนั่งสายนี้ก็จะช้ากว่าสายอื่นนะครับ สายสีแดงหรือ MRT สายสีน้ำเงินนะครับ จะเร็วนะครับ จะเร็ว อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สายสีชมพูก็ผ่าน แจ้งวัฒนะนะครับ ถึง มีนบุรีเลยนะครับ ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ถึงมีนบุรี ใครอยู่ในเส้นทางนี้ก็ขึ้นได้นะครับ
โทรคมนาคมแห่งชาติ
มีจุดเชื่อมต่ออยู่ที่
National Telecom
สถานีหลักสี่นะครับ ก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้าสนามบินดอนเมืองหรือไป สถานีกลางบางซื่อได้ครับ ถ้าใครไปต่อสายสีเขียวก็ไปสถานีวัดพระศรีครับ วันนี้แอดมินก็จะไป สถานีวัดพระศรีนะครับ เพื่อนั่ง BTS สายสีเขียวครับ
ราชภัฏพระนคร
รถไฟฟ้าในกลุ่ม BTS ก็ซื้อตั๋ว ครั้งเดียวนะครับ สามารถต่อสีชมพูไปสีเขียวได้นะครับ หรือใครใช้บัตรแรบบิทก็จะสะดวกนะครับ เติมเงินได้ อันนี้แอดมินก็
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ
ไปที่สถานี วัดพระศรีนะครับ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้
เพื่อไป ต่อที่รถไฟฟ้าสายสีเขียว
Next station
ก็ทดลองนั่งนะครับ
วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line.
สถานีวัดพระศรี ก็จะมี ทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ เดินขึ้นไปชั้นบน วันนี้ก็ลองซื้อตั๋วเป็นเที่ยวนะครับ มาที่วัดพระศรี แล้วก็จะซื้อตั๋วจากสายสีเขียวนะครับ เข้าไปในเมืองอีกต่อหนึ่งครับ เห็นแล้วนะครับ ข้างบนก็ ถึงแล้วครับ สีชมพูก็จอดนะครับ ลงรถเรียบร้อยก็ทางซ้ายมือครับ เดินไปทางซ้ายมือก็จะเป็นทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ดูเส้นทางก่อนนะครับ สายสีเขียว ผ่านมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิ่ง ตามแนวถนนพหลโยธินเลยครับ แล้วก็เลี้ยวเข้า สยามนะครับ มีลูกศรมีป้ายบอกนะครับ เดินไปต่อเลยครับ เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียว มีจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ หรือเครื่องขายบัตรอัตโนมัติก็มีนะครับ เดินตามทางไป ตาม ป้ายบอกได้เลยครับ เป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีเขียวก็อยู่ จะ สูงกว่าสายสีชมพูนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องขึ้น บันไดเลื่อนต่อไปอีกนะครับ คนกรุงเทพก็นิยมใช้มากนะครับ รถไฟฟ้า เวลาเลิกงานนี้ก็ เต็มทุกเที่ยวนะครับ อันนี้แอดมินก็ถึง ตอนนี้ก็ถึงสยามนะครับ ก็ เดินออกมาตามสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กตรงนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ จาก เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาที่สยามพารากอน นักท่องเที่ยวเยอะนะครับปีนี้ มียอดเดินทางมาประเทศไทยถึง 18 ล้านคนแล้วครับตอนนี้ เดินเที่ยวแถวนี้ สัก พักนึงนะครับ ก็ นั่งกลับได้นะครับ สายสีเขียวนะครับ ที่สถานีชิดลม เครื่องจำหน่ายตั๋วก็สามารถ สแกน QR Code จ่ายได้นะครับ ขากลับเราก็จะกลับจากชิดลมนะครับ ซื้อตั๋วครั้งเดียวนะครับ ไปต่อสีชมพูก็ 90 บาทนะครับ